สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย พามาดูหน่อไม้ไผ่ไจแอนท์นะครับโอ้ยบ่พอข้าวยาวเลย เสียดายอย่างเดียวลำเฉียงเอียงคางแล้ว เพราะว่ามันแตกออกมาหลาย ครับงามๆเลยครับบัดตอนนี้ จะได้มีลำยกกระท่อมแล้วนะครับ <laughs> หน่อน้อยก็ยังเยอะอยู่นะครับ แต่จะรอดหรือไม่รอดคอยดู เพราะว่ามันเพราะว่า ขึ้นลำแล้วนะครับ เขาจะไปเลี้ยงลำกันหมด เห็นไหมครับนี่ เริ่มจะไปแล้วครับนอนี่เขาเรียกว่าหน่อไผ่ตายนึ่ง โอเคอาหารมาน้ำลำมูนี่เบิดครับนี่อาหาร นี่เห็นไหมครับนี่ <laughs> เริ่มไปแล้วนะครับ เหลือแต่นี้ นี่แข้งหน่อไม้กำลังงามโอ้ยครับนี่ ใช้ง่ายใช้ได้ครับลำงามลำสวย ครับอัปเดตกันได้เบิ่งนะครับเนาะ โอ้นอนนี่ว่าสิมาตัดไปต้มจะได้ไม่ยาวไว้แท้ โอ้ย สะอ่อนสะอ่อน นะครับกำลังแตกขึ้นมา ยาวขึ้นมาเรื่อยๆครับ อันใดพอที่ได้ตัดแต่งออกก็ที่ได้ตัดแต่งออก นะครับลำสวยๆขึ้นมาละ คุณครับ อันนี้เราก็จะได้มาตัดไปทำอาหารรับประทาน คือกันแล้วครับ <laughs> แตกขึ้นมาหน่อไหน หาอาหารเก่งกินอาหารเก่งก็รอดครับ หน่อไหนกินบ่เก่งก็ยุบไป แต่แบบนี้นะครับน่าจะรอดมาแล้วละก็ขึ้นลักษณะนี้เขาจะรอดครับนี่ นี่ครับรอด แบบนี้ครับนี่รอด แบบนั้นรอดครับเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ